สวัสดีค่ะ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์
ผักกาด
แฟมิลี่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกระทงวันลอยกระทงกันนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันลอยกระทงพอดีเลย
ถ้าเรามีกระทงแล้วเราต้องร้องเพลงวันลอยกระทงด้วย
อะไรอะร้องอะไร
เดือนเพ็ญวันสิบสอง
น้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ตอนนั้นหนูเขียนว่าขอเชิญพี่หอมออกมาลำวง ตอนนี้นะคะเราจะมาสรุปอุปกรณ์
กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะอันดับแรกนะคะก็คือใบตองค่ะ อันนี้เราฉีกแล้วนะคะฉีกเป็นชิ้น
อันดับที่สองก็คือไม้
ๆไม้จิ้มฟัน
อันดับที่
สามก็คือดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกดอกหญ้าแพรกนะคะ
อันนี้ก็คือดอกไม้ค่ะ
พุทธลักษณ์เอ้ยพุทธาลักษณ์เอ้ย
พุทธรักษา
พุทธรักษาเออพุทธรักษานะคะเพื่อนๆแล้วก็มีดอกดาวเรืองด้วยแต่เราเก็บมาไม่ทันเพราะว่ามันไม่มีดอกดาวเรืองเลยค่ะเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่สี่นะคะ ก็คือ
คืออะไรคะ
นี่ค่ะธูปแล้วก็กรรไกรแล้วก็เทียน
ใช่
แล้วก็
แม็ก
แล้วก็นี่นะคะก็คือเข็ม อันนี้ก็คือโอ้ยอันนี้ก็คือ stapler นะคะ แล้วขาดไม่ได้นะคะที่สำคัญก็คือนี่ค่ะต้นกล้วยนะคะเราหั่นมาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าแบ่งมาทั้งต้นเลยนะคะเพื่อน
ไม่ใช่ว่าแบ่งมาทั้งต้นเลยนะคะเพื่อน
ๆไม่ใช่ว่าแบ่งมาทั้งต้นเลยนะคะเพื่อนๆแบ่งมาทั้งต้นตัดไม่ได้เลยนี่
โอเคค่ะเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่นะคะชั้นแรกเราก็ทำเสร็จแล้
ใช
ว
่
นี่ค่ะ ชั้นแรกของเรานะคะ
ใช่สวยมาก
สวยมากเลย
ใช่
สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำชั้นที่สองกันเล
ใช่
ย เพื่อนนี่นะคะเราเสร็จ กลีบด้านบนนะคะชั้นสองแล้วเดี๋ยวเราจะมาปักธูปปักเทียนกันเลยนะคะ
พา รกรี ใช่ใช่ใช่
ปักลงเลยแล้วก็ค่อยแล้วก็ค่อยตกแต่งดอกไม้นะคะมาปักเลยผักกาดปักยัง ปักแล้ว นี่นะคะเราก็ตกแต่งเสร็จแล้
นี่ค่ะ นี่
ว
ยกให้
นี่นี่ของหนู นี่คือของหนูนะคะ
ใช่ อย่าลืมบ่นให้ใครด้วยนะคะพี่หอมเบอร์หนึ่งหนูเบอร์สอง ถ้าชอบกระทงของพี่หอมก็บอกพี่หอมถ้า
อ่ะ กดเบอร์หนึ่งนะคะ
ถ้าชอบกระทงของหนูก็ กด กดเบอร์สองนะคะ
โอเคค่ะ
ใช่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบการเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกด subscribe
กด กระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
กิ้ง ค่ะอยู่ที่ด้านล่างนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ